นี่มีของส่งมาจาก my mate nate นะครับ นี่ โอ้โห นี่ head guard นะครับ head guard จากราชาอันนี้เป็น head guard ใช้ซ้อม idol fight นี่แล้วก็ นวม เดี๋ยวแกะนวมดูก่อนครับ โอ้โห นวมโคตรเท่ นี่ดู นวมมีเขียน Body Hero ด้วยมีโลโก้ผมด้วยโอ้โหอย่างทำอย่างเท่นะครับขอบคุณ ราชานะครับนี่สปอนเซอร์ idol fight นะครับนี่เป็นไงนวมมีโลโก้ผมด้วยโคตรเท่โอ้โห ผมรู้สึกว่า head guard มันค่อนข้างจะ แน่นแล้วก็อึดอัดนิดนึงหรือผมไม่ชินไม่รู้นะเพราะว่าของจริงเนี่ย มันของจริงมันต้องใส่ฟันยางด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ มันทำให้เราอะนะครับหายใจลำบากเวลาสมมุติว่าเราเหนื่อยเราต้องอ้าปากหายใจ อย่างนี้ใช่ปะมันจะหายใจยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ให้แบบ เข้าที่อะนะครับมันก็น่าจะปรับตัวได้นะแต่รู้สึกว่าแบบโหโคตรร้อนร้อนมากอึดอัดสุดๆนะครับ ก็โปรแกรมที่ผมเล่นนะครับคือเป็นพวก functional ส่วนใหญ่ช่วงนี้นะเพราะว่า ต้องการความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็เรื่องของสมรรถภาพในการแบบการเคลื่อนไหวการออกแรงพวกนี้นะครับมัน จะเป็นคนละรูปแบบกับเวลาที่เราเล่น weight training ที่แบบเหมือน แยกส่วนกันเงี้ยใช่ไหมที่เราเคยเห็นผมเล่นพวกเล่นอกเล่นหัวไหล่เล่นหลังพวกนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นแนวที่แบบฟิตเนสที่เราเน้นแบบเรื่องรูปร่างเน้นกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับแต่อันเนี้ยคือ functional มันจะมีส่วนที่แบบว่า เน้นการเคลื่อนไหวที่หลากหลายนะครับแล้วก็ สร้างความแข็งแรงให้กับทั่วร่างกายพวกนี้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ช่วงนี้คือฝึกมวยใช่ไหมเราต้องการความแข็งแรงในการบิด นะครับหน้าท้องในการออกแรงหัวไหล่ในการแบบเคลื่อนไหวสะบักนะครับพวกนี้การฝึก functional มันมีผลมากผมก็เลย แบ่งนะครับแบ่งมาฝึก functional ตอนนี้เยอะขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นสายเหมือนฟิตเนสอย่างเงี้ยที่เราเน้นแบบการฝึกหนักๆนะครับ functional เป็นอะไรที่มันต้องแบบเน้นการเคลื่อนไหวหลายๆส่วนอาจจะแบบเล่นท่านึงปุ๊บเคลื่อนไหวได้กล้ามเนื้อพร้อมกัน 3-4 ส่วนอะไรประมาณนี้นะครับ
สวย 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 สวยสวยสวย
หลายคนนะครับที่ถามกันมาว่าแบบเฮ้ยโปรแกรมออกกำลังกายของผมช่วงนี้แบบเล่นอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การ ซ้อมมวยนะครับการซ้อมมวยเนี่ยเห็นว่าผมช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบมีแบบลงนวมบ้างแบบอาจจะยังไม่ได้แบบดูแบบโปรอะไรมากมายนะคือ เพิ่งเคยลงนวมแค่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับก็จะดูแบบเก้ๆกังๆหน่อยแล้วก็เรื่อง <laughs> การออกกำลังกายนะครับช่วงนี้ก็จะย้ายมาเป็นการฝึก functional อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ การฝึก functional ช่วงนี้ผมก็เล่นไม่เยอะนะเอาจริงๆก็อยู่อาจจะประมาณวัน2วันนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก cardio เป็นหลักนะครับ cardio แล้วก็ต่อยมวยพวกนี้เพื่อที่จะทำให้แบบร่างกายมันฟิตขึ้นเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นคล่องตัวขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังถามอยู่ว่าแบบเอ้ยไม่ได้มีแนะนำอาหารบ้างหรออะไรเงี้ยคือพยายามจะทำอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเวลาถ่ายอะไรพวกนี้ยังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจัดเรื่องของอาหารให้นะครับก็คือจริงๆอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วว่าผมทำ IF นะครับทำ IF ก็คือจะแบ่งกินอาหารในช่วงระยะเวลาประมาณ8ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ากินอะไรกินประมาณไหนบ้างนะครับก็จะได้แบบเห็นเป็นตัวอย่างกันสำหรับใครที่บางคนอาจจะอยากเห็นเป็นแนวทางเงี้ยว่าแบบส่วนตัวผมเริ่มยังไงแล้วก็กินอาหารประมาณไหนนะครับเพื่อที่จะแบบ ได้เป็นไอเดียไปลองใช้กันนะครับเดี๋ยวผมมาอัดให้ดูคลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเห็นเป็นแนวทางนะครับว่าผมเริ่มออกกำลังกายช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีเล่น มวยนะครับ cardio แล้วก็พวก weight นะครับประมาณไหนบ้างนะน่าจะเห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรื่องของคลิปอาหารนะครับฝากติดตามด้วยคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ